อันนี้เนื้อปลานะคะเลือกออก
ทำเครื่องกวนไปเสร็จ ใช้ได้ ไอเนี่ยทำได้ไหมวะไอเครื่องนวดเนี่ยวะ
มีเศษปลาผสมมาอยู่เยอะมากเลย
นวดเถานะมันเป็นเถาวิ
ตักมาหากลาง
ทำไมเธอทำไม่สวยเหมือนแม่เลย
นี่มันต้องมีรูปพี่
ขาแล้วก็ทำมอเตอร์หน่อย
เนียนแล้ว
เหมือนยัง
เหมือนแล้วเหมือนแล้ว
กดกระปีเหนื่อยมาตำอีกว่ะ
นะ
จริงเหรอ
กดกระปีเหนื่อยมาตำอีกอะ
<laughs>
ตำไม่เหนื่อยถ้ากดกระปีเลยอะ
ไงก็ไม่ได้กดแบบหนูกดดิ ถ้ากดไปเรื่อยๆหนูกดเอากดเอามันก็เหนื่อยดิ
ใช้ได้แล้วตำพริก ตำงัด
งัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ตำให้มันลอยงัดให้มันลอยขึ้นมาแล้วก็ นั่นมันก็เรียกลอยแล้วกลายเป็นแล้วเนี่ย
อืม
อย่างนั้นนะนี่อย่างงี้สิ
อีก
ตัก
2 กิโล
เนี่ย
หมุนค่ะหมุนสากนะคะ
งัดพอตำเลยนะงัดให้มันลอยมา